ทำไมผมถึงคิดว่าอายาโนะโคจิไม่ได้ฉลาดเหมือนที่ทุกคนคิด ความคิดเห็นของผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับนิโอมนะครับ Dark ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ lookism นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
เปิดมาเรียกได้ว่าจั่วเอาซะแบบ fanboy fangirl นี่น่าจะร้องเลยนะ <laughs> ผมขออภัยนะ เออ แต่ว่าอันนี้คือเรียกได้ว่าจั่วให้มันดูแบบว่ามีความน่าสนใจเฉยๆนะครับผมเอาเป็นว่ามาเข้าเนื้อเรื่องเลยละกันนะครับ หรือเข้าเรื่องเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าอธิบายนะครับว่าทำไมจากที่ผมส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนดูอนิเมะ only นะครับไม่เคยอ่านมังงะนะครับแล้วก็ light novel ที่เขาบอกว่าโอ้แม่งดีกว่าอนิเมะเยอะเลยใช่ปะเห็นคนแม่งบอก light novel แม่งดีกว่าเมะเยอะเลยอธิบายดีมาก ผมไม่ได้อ่านนะครับนี่เป็นความคิดเห็นของผมในฐานะอนิเมะ only เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าใน light novel พระเอกมันโชว์อะไรที่มันฉลาดกว่านี้ หรือว่าโชว์ตรรกะทางความคิดอะไรที่มันดูแบบเหนือชั้นมากกว่านี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนั่นเองนะครับผม โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแบ่งเป็น สอง ท่อนละกันนะครับท่อนแรกก็คือตามที่จั่วหัวมาในคลิปนะครับว่าทำไมส่วนตัวผมถึงรู้สึกว่าอายาโนะมันไม่ได้ว่าฉลาดเหมือนที่คนเขาอวยกันขนาดนั้นนะครับแล้วก็ท่อนที่สองอันนี้จะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับตัวหัวคลิปแล้วก็คือเป็นความรู้สึกของผมนะครับที่มีต่อเนื้อเรื่องของเรื่องเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่องแล้วก็อะไรหลายๆอย่างตัวละครหลักตัวละครรองมันทำมาได้ดีไหมหรือว่าผมชอบมากขนาดไหนนั่นเองนะครับเอาง่ายก็คือมารีวิวให้ดูนั่นแหละนะครับไม่ไม่ใช่ให้ดูให้ฟังนะ <laughs> มารีวิวให้ฟังนั่นแหละนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับผมโอเคมาเข้าประเด็นแรกกันเลยละกันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับกับสาเหตุแรกนะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอายาโนะมันไม่ได้ฉลาดเหมือนที่ทุกคนอวยไว้ว่ะคือ การควบคุมคนของมันเว้ยคือเวลาที่มันจะแบบว่าใช้ใครเป็นเครื่องมือใช่ป่ะมันก็จะมีวิธีควบคุมประมาณหนึ่งนะครับซึ่งทีเนี้ยผมแม่งสังเกตได้หลังจากที่ผมดูไปสามซีซั่นเว้ยคือมันจะมี pattern ของการควบคุมคนของมันอยู่เว้ยซึ่งนั่นก็คือ ทำลายจิตใจของคนที่มันต้องการที่จะควบคุมอ่ะให้แหลกสลายก่อน นะเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่สองก็คือเอาหลักเหตุผลและตรรกะต่างๆอ่ะไปยัดเยียดให้กับคนเหล่านั้นนะครับก็คือพูดเหตุผลให้ฟังโดยที่ไม่มีการปลอบใจเลยแม้แต่นิดเดียวเท่าที่เห็นนะก็คือปลอบใจอาจจะถ้ามีก็คือน้อยมากแต่คือหลักๆก็คือแบบขั้นตอนที่สองก็คือยัดเหตุผลเข้าไปแบบดื้อๆเลยแบบขวานผ่าซากเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือทำการ reform ขึ้นมาใหม่นะครับทำการแบบว่าปั้นขึ้นมาตามที่ตนเองต้องการนะครับจะมีสามขั้นตอนนี้แม่งวนอยู่อย่างเงี้ยทั้งเรื่อง <laughs> สามซีซั่นเอาตัวละครแรกๆเลยนะที่รู้สึกว่าเห็นเลยนะครับที่พระเอกมันทำด้วยนะครับก็คือคารุอิซาวะเคใช่ไหมไอ อ่าเคเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าพระเอกเนี่ยเป็น <laughs> เป็นเครื่องมืออ่าน่าจะอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ดูจะสนิทที่สุดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า ก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าในตอนซีซั่นสองนะครับก็ทุบทิ้งทำลายทิ้งก่อนนะครับผมอ่าในตอนที่มันอยู่กันตรงใต้ท้องเรือที่มันจะมีอะไรถ่างขาซ้าอะไรของมัน <laughs> เออนั่นแหละนะครับซึ่งก็เอาง่ายคือทำลายทิ้งด้วยการเอาจุดอ่อนมาขยี้ให้แหลกก่อนนะครับผมเสร็จปุ๊บก็อ่ะทำการ ยัดเหตุผลเข้าไปนะครับหรือว่ายัดผลประโยชน์เข้าไปให้นะครับให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับแบบมีเหตุผล back up อะไรประมาณนั้นอย่างเช่นว่าฉันจะปกป้องเธอเองเอออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ขอให้เชื่อใจแล้วมาเป็นเครื่องมือให้กับฉันซะอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นการยัดเหตุผลให้แบบดื้อๆนั่นเองนะครับผมเสร็จปุ๊บต่อมาก็ฟอร์มนะครับทำการปั้นเคให้เป็นตามที่ตัวเองต้องการนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นก็จะเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฮิราตะคือฮิราตะมันพังไปแล้วเว้ยมันก็เลยจะข้ามไปขั้นตอนที่สองเลยนะครับก็คือยัดเยียดเหตุผลนะครับแล้วก็ปั้นนะครับผมแล้วก็มาแบบอะไรอ่ะอิจิโนเซะด้วยอย่างเงี้ยไอเนี้ยก็เหมือนกันเลยนะครับไปจี้ปมด้อยเขาก่อนอ่ะก็คือทำลายให้พังนะให้ร้องไปสุดๆไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาเหตุผลเข้าไปอ่ะเออเอายัดเหตุผลเข้าไปนะครับแล้วก็ฟอร์มขึ้นมาใหม่แม่งเป็นอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเว้ยจนผมแม่งเริ่มจะจับสังเกตการควบคุมคนของมันได้เว้ยผมก็เลยคิดไปคิดมานะครับว่ามันเป็นไปได้สองอย่างเว้ยคืออย่างแรกอ่ะคือตัวพระเอกอ่ะแม่งรู้แค่วิธีนี้วิธีเดียวเว้ยคือคือถ้าตามหลักอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะรู้มากกว่านี้มันน่าจะด้วยความที่มันอยู่ใน White Room อ่ะมันน่าจะต้องเคยเรียนพวกเกี่ยวกับแบบจิตวิทยาโยฮันอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะประมาณนึงอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะรู้แค่วิธีนี้วิธีเดียวนะครับแต่ว่าผมก็งงว่า แล้วทำไมมึงถึงสแปมอยู่แค่วิธีเดียววะ <laughs> คือมันทำให้แบบเวลาเราดูเราก็แบบนึกสงสัยขึ้นมานะครับว่าหรือมันรู้อยู่วิธีเดียววะอะไรประมาณนี้ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็โอ้รู้สึกว่า down scale ลงมาเยอะเลยนะครับจะรู้สึกว่าความฉลาดของแม่งเนี่ยแบบหล่นฮวบลงมาเลยนะครับเพราะคิดสภาพอะ ไอคนที่มันต้องการที่จะควบคุมอะสมมุติว่ามันแบบว่าประเมินผิดไปนิดเนี่ยไอคนนั้นอะดันเป็นคนที่ใช้เหตุผลคุยด้วยไม่ได้มันมีใช่ไหมล่ะคนบนโลกเนี่ยนะครับคือทุกวันเนี้ยที่เราดูใน classroom อะคือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกที่ที่อายโนโคจิมาประเมินนะมันจะไม่ค่อยผิดมันจะเป็นพวกที่แบบว่า ใช้เหตุผลคุยด้วยได้แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอ่ะมันเสือกแบบ ประเมินคนผิดขึ้นมาที่มันจะใช้เป็นเครื่องมือเสร็จปุ๊บมันเอาเหตุผลไปยัดใส่อ่ะแล้วกลายเป็นไอ้คนนั้นอ่ะแม่งเป็นคนที่ใช้เหตุผลไม่ได้อ่ะเอ้าอย่างงี้มึงไม่ fail เลยเหรอหรือแล้วถ้าเกิด fail แล้วจะทำยังไงต่อก็เลยรู้สึกว่ามันดูแบบว่าเออเหมือนมีไม่มีแผนสำรองมันดูแบบว่า อ่ามีมีวิธีเดียวเกินไปไหมอันเนี้ยตรงเนี้ยผมค่อนข้างที่จะแบบว่าตังหงิดตังหงิดใจตรงนี้อยู่นะครับแต่คิดว่าเอาจริงๆคิดว่ามันน่าจะรู้วิธีมากกว่านี้แหละนะครับถ้าดูตามโครงเรื่องที่มันมาจาก White Room เนาะการศึกษามันน่าจะเรียนรู้มามากกว่านี้อีกเยอะนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวคนแต่งมากกว่านะครับที่แบบว่าเขาคิดอาจจะคิดแบบว่าคิด trick อื่นไม่ออกแล้วใช้เลยแบบใช้ trick นี้สแปมซ้ำๆไปเลยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยใน light novel ถ้าเกิดสมมติว่า หลังจากนี้อายาโนะโคจิมันโชว์การควบคุมคนนะครับในแบบสไตล์อื่นบ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับแต่จากที่เห็นอนิเมะสามซีซั่นตอนนี้แม่งสแปมท่าเดิม spam pattern เดิมซ้ำๆย้ำๆเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยสาเหตุที่สองนะที่ผมรู้สึกว่าอายาโนะมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับก็คือความฉลาดเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนเลยว่ามันมีมันมีหลายแขนงใช่ปะอย่างเช่น ไอ คิว อย่างเงี้ยเรื่อง ไอ คิว เนี่ยอายาโนะแม่งคงจะสุดโต่งมากๆเพราะว่า ไอ คิว เนี่ยมันจะรวมพวกแบบการทำงานของสมองที่แบบว่าในเชิงความคิดอะอย่างเช่นแบบคิดเร็วกว่าชาวบ้านอย่างเงี้ยหรือแบบว่าสามารถมีความจำที่ดีกว่าชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าอย่างมีมีสิ่งพวกนั้นนะมันทำให้ฉลาดไหมแน่นอนมันทำให้ดูฉลาดขึ้นแหละแต่คือมันไม่ใช่แค่ศาสตร์แขนงเดียวไงอ่ะเราเริ่มมันที่ ไอ คิว นะเว้ย ไอ คิว เนี่ยผมไม่แย้งเลยคือแม่งแบบฉลาดชิบหายนะครับความจำแบบแทบจะ perfect อะไรประมาณนั้นไปเลยใช่ไหมแล้วก็คิดกันแบบว่าประมวลผลอะไรเงี้ยก็ไวมากๆนะครับจากที่เห็นได้ในแบบว่าการสอบอ่ารอบสุดท้ายใช่ไหมที่มันดวลกับอาริสุนะครับก็ที่มันให้คิดเลขไวอ่ะเออคิดเลขเร็วอ่ะมันโอ้โหมันทันทุกรอบเลยนะแต่ว่าลูกพี่โคนจิผมเออตึงกว่าครับ <laughs> วัวโคนจินะครับนะอ่าโอเคนะครับผมมาเข้าเรื่องนะก็ เอ่อนั่นแหละนะเรื่อง ไอ คิว เนี่ยผมไม่แย้งนะครับคือแม่งบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับผมเรื่องการทำงานของสมองแม่งเนี่ยเฉียบคมแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับผมมาต่อในเรื่อง อี คิว กันบ้างเรื่อง อี คิว เนี่ยก็ไม่ต้องสืบเลยว่าสุดยอดมากๆ อี คิว คืออะไร อี คิว คือการควบคุมอารมณ์นะซึ่งท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่มีแทบจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเรียกได้ว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าควบคุมอารมณ์ได้อย่างสุดยอดไปโดยปริยายนะครับเรื่อง อี คิว เนี่ยผมไม่แย้งต่อมาจะเป็น เอส คิว อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแล้ว เอส คิว คืออะไร เอส คิว คือ Social Quotient นะครับมันคือ ความฉลาดด้านการเข้าสังคมอ่ะซึ่งพูดตามตรงอ่ะตอนก่อนที่ผมจะดูนะเว้ยตอนก่อนที่ผมจะดู Classroom อ่ะผมนึกว่าอายาโนะแม่งจะเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่เก่งดูจากหน้าบึ้งๆของมันนะเออนะครับแต่ไปมาๆเนี่ยเรื่องจิตวิทยาหรือว่าการเข้าสังคมมันเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับการกลืนแบบแบบกลืนไปกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าสังคมเนี่ยมันทำมาได้แนบเนียนประมาณนึงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปแบบจับสังเกตสักนิดนึงเนี่ย ยังไงมันก็มองออกปะวะคือแบบเอ่อถ้าเกิดสมมุติมันมองเผินๆมันก็คงไม่ออกหรอกเพราะมันก็หลอมรวมไปกับคนอื่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราลองแบบว่าไป โฟกัสอะไรนิดนึงเนี่ยมันมันก็จะดูมีจุดที่จับได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเออมันวิ่งไวมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอะไรวะไหนบอกมึงไม่อยากเด่นเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆแม่งก็แบบไอ้วิ่งไวขึ้นมาเฉยเลยอยากจะแข่งก็แข่งขึ้นมาเฉยเลยนะครับกับเอ่อประธานใช่ไหมมานาบุนะครับผมก็ไอเรื่องเอ่อไม่อยากเด่นของมันเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปพูดเอาทีหลังนะครับไม่รู้จะได้พูดในคลิปนี้หรือเปล่านะครับผมแต่เอาเป็นว่าเรากลับหัวข้อมาก่อนนะครับก็คือเรื่องเอ่อ เอส คิว นะครับหรือว่าความฉลาดด้านทางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการเข้าสังคมนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือผมรู้สึกว่าอายาโนะโคจิมันก็สูงอีกนะครับเพราะว่ามันมันรู้ว่าณตอนไหนมันควรจะพูดยังไงมันรู้ว่าเราจะต้องพูดยังไงให้เราสามารถคุมสถานการณ์นี้ไว้ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งเว้ยคือมันแสดงสีหน้าไม่ได้ คือคุณคิดสภาพนะ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าเก่งขนาดไหนในการเข้าสังคมอะแต่ถ้าเกิดหน้ามึงเป็นอย่างนั้นแล้วมึงไม่สามารถ ยิ้มได้อะ มันก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่ไง ซึ่งตรงส่วนเนี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคือขีดจำกัดของอายาโนะโคจิ เพราะต่อให้อายาโนะโคจิจะสามารถกลืนกินไปกับสถานการณ์ได้มากขนาดไหน หรือคุมสถานการณ์ได้มากขนาดไหนก็ตาม ผ่านการเข้าสังคม มันพอมันยิ้มไม่ได้ พอมันแสดงสีหน้าอะไรเป็นพิเศษไม่ได้ มันก็เลยได้แค่นั้นไง เออ มันก็จะได้แค่การคุมในแบบว่าหลักของเหตุผลนะครับ แต่ว่าในการคุมสถานการณ์ในด้านของแง่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย การแบบมี empathy การแบบว่ามีอารมณ์ร่วมอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าการที่แบบว่า เอ่อ เอาตัวเองเข้าไปแทนที่ แล้วก็แบบว่าช่วยเข้าไปปลอบในแง่ของแบบบางคนที่มันใช้เหตุผลไม่ได้อะ แล้วเราต้องใช้แบบว่าอารมณ์ในการแบบว่าช่วยปลอบเขาอะ มันจะทำตรงนี้ไม่ได้ว่าอายาโนะโคจิรู้สึกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของมันนะครับ ที่เรียกได้ว่า เอ่อ ถามว่ามันใหญ่มากไหม มันค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แต่ด้วยที่ว่า stat อย่างอื่นอ่ะมันสูงมาก มันเลยเอามากลบตรงจุดอ่อนตรงนี้ได้ อย่างเช่น การใช้เหตุผลของมันมันสูงมาก มันเลยการเอาการใช้เหตุผลของมันเนี่ยมากลบตรงจุดอ่อนตรงนี้ที่มันไม่สามารถแสดงสีหน้าได้นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า สรุปแล้วมันแสดงสีหน้าได้ไหม เหมือนเห็นใน light novel ผ่านๆว่ามันยิ้ม ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าก็คือ ก็คือมันก็ยิ้มใน light novel เป็นครั้งแรกไม่ใช่เหรอ แล้วก็คือเห็นที่มันยิ้มก็คือแบบหลังๆในเรื่องเลยว่า แล้วคือแบบในอนิเมะล่ะ ในในแบบปัจจุบันเนี้ยคือที่มันไม่ยิ้มเนี่ย เห็นมันบอกว่า เอ่อ ที่มันไม่ยิ้มอ่ะ เพราะว่า พวกเธอหรือว่าคนอื่นๆเนี่ย ไม่มีเหตุผลให้มันต้องยิ้มนะครับ แต่ประเด็นคือถ้ามึงต้องยิ้มจริงๆ มึงสามารถยิ้มแบบธรรมชาติได้หรือเปล่าเนี่ยคือผมก็ไม่รู้เพราะว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่ได้เปิดเผยตรงส่วนนี้มาเยอะนะครับผมก็เลยตรงนี้คิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสนใจนะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่สามารถแบบว่าควบคุมแสดงสีหน้าให้ได้เหมือนแบบว่าคนทั่วไปแบบว่าเป๊ะๆหรือว่าเกินสักแบบ เจ็ดสิบแปดสิบนะผมมองว่าก็เป็นจุดอ่อนจุดนึงได้อยู่นะที่ทำให้รู้สึกว่าตัวละครนี้มันฉลาดน้อยลงกว่าที่คนเขาอวยกันไว้อะเนาะต่อมาครับอย่างที่สามนะครับหรืออย่างสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมรู้สึกนะครับผมก็คืออายาโนะเนี่ย มันมั่นใจเกินเหตุเว้ยคือมั่นใจเกินเหตุในที่นี้แน่นอนแหละว่าความมั่นใจของมันอย่าเรียกว่าความมั่นใจตามที่มันเคยบอกไว้อะว่าอย่าเรียกว่าความมั่นใจเรียกว่าเป็นประสบการณ์ดีกว่าเพราะว่ามันเจอมานับไม่ถ้วนแล้วไงมันเลยรู้สึกว่าแทนที่มันจะใช้เป็นความรู้สึกของตัวเองแล้วมั่นใจว่ามันเก่งจริงๆอะแต่คือมันใช้เป็นส่วนของสถิติแทนว่าไม่มีใครเคยชนะมันได้มันเลยมั่นใจทีเนี้ยประเด็นก็คือ มันเป็นดาบสองคมอ่ะคุณเข้าใจปะถ้าสมมุติว่าอายาโนะมันมั่นใจขนาดเนี้ยแล้ว judgment ของมันอ่ะหรือการตัดสินใจของมันอ่ะมันดันผิดพลาดอ่ะหรือมันดันคาดการอะไรแบบคาดเคลื่อนหรืออย่างเช่นแบบว่าบางทีที่แบบคนนั้นมันฉลาดกว่าที่ตัวเขาคิดไว้อ่ะตัวอายาโนะโคจิคิดว่าสมมติอายาโนะโคจิคิดว่าไอ้คนเนี้ยน่าจะฉลาดประมาณห้าสิบแต่ความจริงแม่งฉลาดหกสิบแต่มันซ่อนความความความรู้เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าประเมินพลาดด้วยแบบว่าสาเหตุอะไรก็ตามอ่ะมันชิบหายนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแผนการแต่ละอย่างของมันอ่ะคุณเห็นป่ะมันจะเป็นแผนการเส้นเดียวเว้ยคือแบบสมมุติว่ามันวางแผนอะไรอ่ะทุกอย่างมันจะยัดอยู่ในแผนนั้นหมดแล้วซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า มันพังขึ้นมาแน่นอนแหละมันเป็นแผนที่สมบูรณ์แบบพอสมควรจากที่ผมลองวิเคราะห์ออกมานะเว้ยมันค่อนข้างที่รัดกุมมากๆนะครับแล้วก็เฟกได้เยอะนะครับผมแต่ว่ามันแทะง่ายอ่ะ <laughs> คือแบบสมมุติว่ามันมีอะไรคลาดเคลื่อนเล็กน้อยอ่ะมันก็จะเป๋ไม่มากก็น้อยแน่นอนแหละนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แผนเดียวไงเออนะครับคุณอาจจะบอกว่ามันมีแบบซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนแต่สุดท้ายมันก็คือซ้อนในเส้นเดิมอ่ะคุณได้ปะมันไม่มีแยกไปสองเส้นอ่ะคือถ้าเกิดสมมุติเส้นนั้นมันโดนซ้อนบ่อยๆกูว่ามึงก็ชิบหายได้เหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออตรงส่วนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอ้ เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดสมมติว่าคาดการผิดเป็นแม้แต่แม่งผิดแล้ว <laughs> เริ่มจะลิ้นพันนะถ้าเกิดสมมติว่าอายาโนะโคจิเนี่ยมันคาดการผิดไปแม้แต่นิดเดียวแล้วมันดันดำเนินแผนการมันไปแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นภัยต่อเจ้าตัวได้ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมก็โดยรวมก็เนี่ยแหละครับสามอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่าอายาโนะโคจิเนี่ยมันมันมันดูไม่ได้เก่งสมคำอวยว่ะคือผมรู้สึกว่าแบบเอ่อวัยรุ่น TikTok ผมไม่ได้เล่น TikTok ผมไม่ได้เหยียดนะแต่คือแบบผมรู้สึกว่าคนที่แบบว่าเขาถ่าย TikTok หรือ YouTube Short แล้วก็แบบว่าอวยอายาโนะโคจิผมว่าแม่งไม่ได้ดูจริงหรอก <laughs> แม่งไม่ได้ดูจริงเว้ยคุณผู้ชมไอ้พวกที่มันอวยอ่ะมันแค่เห็นแบบ TikTok สิบวิอ่ะแล้วก็แบบเอามาอวยเพราะมันเท่มันหล่อเห็นคนอื่นเป็นเครื่องมือแค่นั้นแหละมั้งคิดว่านะดูทรงเพราะผมมาดูจริงๆอ่ะตอนแรกผมคาดหวังว่ามันจะฉลาดมากๆเว้ยแต่ว่าแบบพอมาเจอจริงๆผมรู้สึกว่า ถ้านับในหมู่เรื่องพระเอกฉลาดที่ผมดูดูมานะอย่างเช่นอ่ามอริอาตี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ผมรู้สึกว่า แต่อายาโนะโคจิมันมันไม่ฉลาดอะไรขนาดนั้นว่ะมันแบบการเข้าสังคมมันก็เหมือนจะดีแต่แบบแสดงสีหน้าก็ไม่ได้มั่นใจก็คือแบบว่าถ้าเกิดมั่นใจรู้สึกมั่นใจเกินเหตุอ่ะเออนะครับถ้าเกิดสมมุติคาดการผิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงจะทำยังไงนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างต่างๆของมันเนี่ยมันก็ดูจะแบบ เวียดเวียดดูแบบมีจุดอ่อนไกลๆนิดนึงนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันมันฉลาดไหมมันฉลาดแหละเออมันฉลาดแหละแต่คือ แต่มันแค่ไม่เท่าความคาดหวังของผมเอางี้ดีกว่าเออนะครับเพราะว่าผมเห็นคนเขาอวยไว้เยอะไงแล้วคือแบบที่ผ่านมาผมเคยดูพวกเรื่องฉลาดฉลาดมาเยอะก็เลยคิดว่าไอ้ตัวละครเนี่ยที่มันน่าจะแบบว่าได้รับการอวยนะครับว่าแบบว่าฉลาดมากๆเนี่ยมันน่าจะต้องฉลาดกว่าพวกตัวทั่วไปส่วนใหญ่ที่ผมเห็นว่าฉลาดฉลาดอะทั้งหมดในอนิเมะอย่างแน่นอนหรือมังงะแน่นอนนะแต่สุดท้ายพอมาดูจริงก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่ามันก็พอจะมีจุดอ่อนอยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับถามว่าฉลาดไหมฉลาดนะครับแต่แค่ว่ามันไม่เท่ากับที่ผมคาดการไว้นั่นเองนะครับผม โหนี่ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันนานจังวะถ้าเกิดแปะ intro เข้าไปก็น่าจะ <laughs> น่าจะเพิ่มนะเอาง่ายๆก็คืออ่ะโอเคมาต่อกันกับ part สองกันเลยนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับโดยรวมผมให้คะแนนเลยผมให้ทั้งสามซีซั่นรวมๆผมให้เจ็ดเต็มสิบนะครับมีหักออกไปประมาณ ศูนย์จุดห้า แต้มเนี่ยเพราะแอนิเมชันนะครับเพราะว่ามันแบบว่าบางเฟรมมันจะมีแบบว่าภาพนิ่งอะไรเงี้ยขอหักไปเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะมันไม่แบบอะไรมากก็เลยหัก ศูนย์จุดห้า นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเอ่อ การดำเนินเรื่องรู้สึกว่ามันไม่ได้เนิบไปแต่ก็ไม่ได้ไวไปไปตามแบบว่าไม่รู้สึกว่าไม่ได้เร่งเนื้อเรื่องให้มันแบบว่ารีบอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยืดเนื้อเรื่องให้มันเอื่อยซะเกินไปนะครับการสอบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันก็จะไม่ได้แบบกินซะแบบหกตอนเงี้ยไม่มีนะครับผมอย่างมากสุดก็ สามสี่ ตอนนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับตรงนี้ไม่ค่อยติดปัญหานะครับผมแต่ว่าผมจะมีรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดใจตรงที่ว่ารู้สึกว่ามันดำเนินเนื้อเรื่องน่ะพอมันไหลไปเรื่อยๆโดยไม่มีแบบเนินไม่มีอะไรเลยอะ รู้สึกว่ามันเรียบๆไปว่ะคือแบบ เนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปดำเนินไปดำเนินไปเป็นอายาโนะโคจิสุดท้ายก็จะชนะอยู่ดีด้วยการใช้วิธี pattern เดิมๆซ้ำๆของมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความแปลกใหม่สักเท่าไหร่นะครับบางเรื่องที่ผมอ่านหรือว่าผม ดูอย่างเงี้ยมันจะมีแบบว่า จุด peak อะไรที่มันทำให้เราแบบว่ากระชุ่มกระชวยใจได้สักนิดหน่อยนะแต่เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีนะผมก็เลยตรงนี้เนี่ยอาจจะลดแต้มลงมาเหลือประมาณเจ็ดนะครับผมนั่นแหละนะก็คือสาเหตุหลักๆนะที่ผมไม่ได้ว่าให้แบบสิบคะแนนเต็มนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมากนะครับผมไม่ได้ให้แบบสิบคะแนนเต็มง่ายๆนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะเจ็ดคะแนนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมมาในแง่ของ character design บ้าง character design ผมมองว่าก็ ก็รู้สึกว่าเหมือนอนิเมะทั่วไปนะก็คือหัวก็จะแบบว่า <laughs> ก็จะหลุดโลกนิดนึงนะครับที่เอ่อผมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยสีมันก็จะแบบว่าไปเรื่อยเลยนะครับซึ่ง อันนี้ก็ จะไป ตั้งคำถามอะไรกับมันก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมผมคิดว่ามันเป็นไปได้มากนะที่แต่ละคนเนี่ยมันจะไปย้อมสีผมมานะครับแต่รู้สึกว่ามึงย้อมกันหมดทุกคนเลยเหรอก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของการแบบว่าทำให้ character มันเด่นขึ้นมานะตรงนี้ผมไม่ได้ติดอะไรนะเออย้ำนะผมไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่แค่รู้สึกว่าอ่าก็โอเคละก็โอเคนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอ่าอะไรดีล่ะ ตัว โฮริคิตะอ่ามันจะมาบ่นเรื่องโฮริคิตะบ้างนะครับก็คือตัวละครเสริมแล้วกันนะเป็นตัวละครหลักเสริมนะครับอันดับหนึ่งนะอย่างเช่นโฮริคิตะนะครับโฮริคิตะ ผมมองว่ามันฉลาดแล้วมันก็ค่อนมีข้างๆมี <laughs> มันค่อนข้างที่จะมีไหวพริบนะครับแต่ว่า ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันซื่อตรงไป <laughs> คือแบบ คือคือเวลามึงจะมีแผนอะไรมึงก็แบบว่าไป confrontation หรือว่าไปเผชิญหน้ากับศัตรูแบบตรงๆเลยคือมึงไม่มีเหลี่ยมอะไรเลยคุณรู้ป่ะในหมู่หัวหน้าห้องอ่ะทุกห้องนะเว้ยตอนนี้ที่ดูดูมาผมแม่งชอบริวเอ็นสุดแล้วเว้ยมันดูมีเหลี่ยมมันดู มีความเป็นผู้นำมันดูยอมรับสภาพมันได้มันดูมีความเป็นผู้ใหญ่ก็เลยรู้สึกค่อนข้างโอเคนะครับแต่ซึ่งตรงตัดมาที่โฮริกิตะนะครับหัวหน้าห้อง ห้องห้องอะไรวะตอนนี้กลับเป็น D แล้วป่ะหรือว่ามันกลับขึ้นมาเป็น C อีกรอบอันนี้ไม่รู้นะ D หรือ C นั่นแหละนะครับมัน มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะแน่นอนละมันเป็นตัวละครที่จะต้องให้มีมีการพัฒนาไปใช่ป่ะแต่แค่รู้สึกว่า มันมีไหมมีแหละการพัฒนามีแน่นอนนะเพราะพระเอกอ่ะมันเป็นเด็กปั้นพระเอกไงนะครับฉะนั้นมีและการพัฒนานะครับแต่ทีนี้คือรู้สึกว่าการพัฒนามันพัฒนาแต่สมองกับไหวพริบมัน <laughs> มันไม่พัฒนาเรื่องแบบความเหลี่ยมอะไรมันขึ้นมาเลยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่ามันเป็น ลักษณะบุคคลก็แล้วกันนะครับที่เรียกได้ว่าเอ่ออาจจะไม่ค่อยจะเหมาะกับเรื่องแนวนี้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่ได้ฉลาดล้ำนะครับแล้วก็เหลี่ยมก็ยังจะไม่มีอีกก็เลยรู้สึกว่าขัดใจเล็กน้อยนะครับผมในบางจังหวะเนาะแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับสำหรับโดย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 รวมโดยรวมเกี่ยวกับ Classroom of the Elite นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสนุกดีนะครับผมแต่ว่าก็จะใครที่อยากจะแบบว่าอ่านเรื่องที่แบบว่ามันตื่นเต้นหรือแบบว่ามีจุดพีคเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับมันเป็นแบบ Mind Games แล้วก็แบบว่าโชว์เทพพระเอกไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เห็นถึงผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แบบว่าโฟกัสที่ตัวความฉลาดพระเอกขนาดนั้นเพราะว่าพระเอกอ่ะมัน non standard ไปแล้วมันคือแบบมัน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 เกินมาตรฐานไปแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าโฟกัสเรื่องแบบว่าพระเอกจะชนะได้ยังไงนะครับมันโฟกัสให้เห็นถึงแบบพัฒนาการความเป็นมนุษย์ของพระเอกมากกว่านะครับไม่ได้ว่าจะโฟกัสเรื่องที่ว่าพระเอกมันฉลาดขนาดไหนนะครับผมคิดว่าประมาณนั้นมากกว่านะครับผมฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะดูนะสำหรับเวอร์ชันอนิเมะอย่างเดียวนะ light novel ไม่รู้นะครับสำหรับเวอร์ชันอนิเมะอย่างเดียว แนะนำว่าอย่าไปคาดหวังนะครับให้แบบว่ามีจุดพีคอะไรมากมายนะครับผมให้มันเป็นแบบว่าให้คาดหวังว่าพระเอกเนี่ยมันจะพัฒนาไปยังไงมากกว่านะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะแบบว่าดูอะไรที่แบบว่ามีว้าวกระชุ่มกระชวยใจเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมันมันมันก็จะไม่ค่อยมีให้ตื่นเต้นนะครับมันก็จะค่อนข้างเรียบๆนะครับผมโอเคครับเริ่มจะพูดวนละจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผ่านมายี่สิบนาทีแล้วเป็นหนึ่งในคลิปที่ไม่ได้ทำคลิปยาวอย่างนี้มานานนะปกติจะทำเป็นคลิปยาวนะครับแล้วก็ตัดเป็น part ๆไปใช่ไหมแต่วันนี้ก็ขอพูดรวดเดียวแล้วกันนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรตติ้งคลิปนี้มันดีซึ่งไม่น่านะครับ <laughs> จากการทำวิสเตเรียไปนะครับอันนั้นก็คนไม่ค่อยจะกดนะแต่นั่นเข้าใจได้เพราะว่ามันไม่ใช่กระแสหลักนะครับอันนี้ก็หมดกระแสมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งดูจบไปของผมเพิ่งดูจบก็เลยอยากจะมาพูดคุยนะครับใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็ก็ก็คงไม่ได้อยู่จุดนี้อยู่แล้วนะครับใครที่อยู่ถึงจุดนี้นะครับพิมพ์เลขสี่ไว้ให้หน่อยนะครับจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับถ้าดูมาจนถึงจุดนี้เนาะส่วนนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะครับยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองไม่เป็นไรเนาะถ้าอยากให้มี part ต่อไปผมขอสักห้าร้อยวิวขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องไลค์เนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากให้มันมีต่อก็เม้นไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ เอ่อกดไลค์ไว้นะครับผมหรือเข้า Discord มาบอกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องดูเรตติ้งอีกทีนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำแนวนี้เลยนะแนวเหลี่ยมอะไรนะ <laughs> ปกติจะทำเป็นแบบแนวโชเนน fighting จูจุสึไคเซนเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ lookism นะครับแต่ว่ามา <laughs> มานี่มาแหวกหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าไม่มีคลิปจะลงนะครับผมก็เลยโอเคเอาเป็นว่าจบกันแล้วนะครับตอนนี้ขอไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ตามที่ผมบอกไปนะครับส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ